สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ตอนนี้8โมงแล้วนะครับ8โมงเช้า ผมตัดท่อนพันธุ์อ้อยนะครับ มีคนสั่งพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรี50แล้วก็สายน้ำผึ้งนะครับ ยอดอ้อยนะก็ไม่ทิ้งนะครับมันใช้ประโยชน์ได้ทั้งลำนะครับ ก็ยอดอ้อยก็เอามาให้วัวนะครับให้วัวให้ควาย ที่สวนนะครับ ชอบมากเลยแหละนะครับเห็นไหม กินอย่างดีเลย ประโยชน์ของอ้อยครับตั้งแต่โคนยันปลายครับตั้งแต่ <laughs> จนถึงปลายยอดนะ <laughs> มีประโยชน์ ทุกส่วนนะครับ พันธุ์อ้อยนี่มัน อ้อยเป็นพืชที่ ผมว่ามันเป็นคุณูปการนะครับเป็นทั้งอาหารเป็นอาหารที่เป็นยานะครับถ้าทำแบบอินทรีย์นะเป็นอาหารที่เป็นยาแล้วก็ ประโยชน์เยอะนะครับสามารถสร้างรายได้แล้วก็ คิดดูอะตั้งแต่โคนยันยอดอะมันก็ยังสามารถใช้ประโยชน์ได้อะ ใบอ้อยก็มีโปรตีนนะครับ อาจจะไม่สูงเท่า พวก หญ้าอาหารสัตว์หญ้าเนเปียหญ้าหวานอะไรพวกนั้นแต่ว่าโปรตีนสูงเหมือนกันนะครับ มันก็เป็นพืชตระกูลหญ้านี่แหละครับ เพียงแต่ว่าป้องมันใหญ่ หญ้าเนเปียกับอ้อยอะไรมันก็เป็นพืชตระกูลเดียวกันแหละครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นหญ้าคนละพันธุ์แค่นั้นเอง สัตว์เลี้ยงใครมีสัตว์เลี้ยงพวก <coughs> วัวควายนะก็หมูอย่างเงี้ยก็สามารถให้กินได้นะครับ วันนี้คงไม่ได้ขายแล้วเพราะว่า ฝนปล่อยแต่เช้าครับเมื่อคืนก็ตกทั้งคืนครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไป เดี๋ยวผม จะไปตัดเพิ่มอีกยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวไปตัดสายน้ำผึ้งอันนี้ตัดมาแต่สุพรรณ พักก่อนแป๊บหนึ่ง มันกินไม่ฝน แกซื้อมาใหม่ตัวนี้ แกซื้อมาโอ้วัวน้อยซื้อมาใหม่ ตาซื้อมาอะไรไม่รู้
หัวมือก้อน
หรอ พ่อไม่รู้ด้วยนี่ ซื้อมาจากบาทเนาะ
40,000มั้ง
ฮะ
ไม่สี่ถึง
งามได้ตัวนี้ งามอยู่เนาะตัวผู้ตัวนี้
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ไหน ตัวเมียเหรอ
เออ
โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวไป
จับได้อยู่ดอกพ่อบ่เป็นหยัง
ตัดอ้อยต่อนะครับ